สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันเสาร์ เสาร์วันเสาร์ที่หกเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูมวลชนมา อยู่ตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรอำหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยเฮาครับ บาดนี้ก็มาสู่โซนควายครับบาดมานำเรียนราคาควาย ให้ ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าราคาควายของตลาดนัดหนองแกเป็นยังไง นะครับเบิ่งบรรยากาศครับควายหลาย
วางนี้แล้วเอา
ลุงลุงสวัสดีครับ
ครับผม
ได้มาจากตัวมือเนี่ย
สามครับ
สามตัว
ครับ
แม่แม่ทุกตัวแต่อยู่เนี่ย
โอ้ผูผู
ผูมัดบ่
ครับ
เอาเปิดตัวนี้ก็นอนผูนี่อยากได้เท่าใดอันพ่อลุง
ครับผม ตัวนี้ก็จะได้สองหมื่นสิบห้าร้อย
สองหมื่นสิบห้าร้อยเอาพี่น้องเบิ่งครับสองหมื่นสิบห้าร้อยเด้อ งัวกล้วยเถิก ต้นตกตกกลางดิ
ตัวกลางก็จะได้สองหมื่นซื้อ
สองหมื่นซื้อเนาะตกกลางเอาเดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อนพ่อลุง
ครับ ครับครับ
ตัวนี้ดิตัวขอบนี่
ตัวนี้ตัวนี้ก็ว่าจะได้สามคนละ
สามหมื่น
ครับ
เออสามหมื่นนะครับเบิ่ง สามตัวพี่น้องมันกล้วยเถิกมันครับ
กันสามตัวนี่ก็ห้องเจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสองต่อรองได้ทุกตัวบ่พอลุงอยู่นี่เอาเอาเอาพี่น้องมาเบิ่งครับนี่คือราคากล้วย
ครับผม
ของสนามหนองแกมื้อนี้นะครับฝากเบอร์โทรพ่อลุง
ครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
แปดสอง
แปดสอง
สี่แปดสี่
สี่แปดสี่
ครับ
จากอาจสามารถ
อาสามารถ
บ้านหนองขาวเนาะพ่อลุงเนาะ
ครับ
เอามันหมานนะพ่อลุงเด้อเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะไปพอกันพุ่นละ
ครับผม ครับผม
ทางเอาใช่ทางพุ่นละ
ครับครับครับพ่อหนาครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
ครับผม
กล้วยเถิกกล้วยแม่นี่
ห้อยผูครับ
กล้วยผูอยากได้เท่าไหร่ครับนี่
อยากสี่หมื่นนะครับ
อยากสี่หมื่นพี่น้องเบิ่งครับสามารถต่อรองได้คือเก่าเนาะเอาเนาะ
แมนครับรถใดคือเก่า
เอาเอาเอาเบิ่งครับเบิ่ง
แมน
นี่ครับสี่หมื่น กล้วยเถิก
โอ้ยก็สิประมาณปีกว่าบ่ทันถึงสองปีหรอก
ครับผม เอาไปเลี้ยง เป็นพอพันธุ์เป็นเสื่องก็ได้เถอะ
เออเฮ็ดกล้วยเซิ่งก็ได้เฮ็ดกล้วยพอพันธุ์ก็ได้
เบิ่งมาดมัน ครับผมเอาฝากเบอร์โทรได้เอา
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับ
หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดจ่าใสครับ
จากอาสมาศน้องขามนะครับ
เอาเอาเอาน้องขามมันหมานเอาเด้อเอาเอาผมยางต่อกัน
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม แม่ลูกคือเดียวทั้งสองตัวนี่
แม่ลูกใหญ่ครับ
แม่ลูกใหญ่เอาเอาแม่เขางามๆนี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ว่าเดี๋ยว สามหมื่นสิบห้าร้อย
สามหมื่นสิบห้าร้อยเอาพี่น้องเบิ่งครับนี่เขาเขาทรงล่วงเลยนี่สามหมื่นสิบห้าร้อย
เออเขาทรงเมืองเขาคาราบาว
อืมเออ
ลักษณะเขาไม่เหมือนใคร
ครับผมโทษครับ
ไม่มีใครเหมือน
สามหมื่นตัวนี้เดี๋ยวครับเอานี่
ตัวนี้ว่าสองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นหกพันห้าพี่น้องเบิ่งครับ
มันขนหลายเนี่ย
สองหมื่นหกพันห้า เออ เอาเอาเอา
มาตั้งแต่สาผมมัน
ครับผมเอาให้พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้สองหมื่น
หกพัน
หกพันตัวนั้นสามหมื่นส่วนต่อรองได้ทุกตัวนะครับ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรได้เอา
เบอร์โทรอยู่ใส่อยู่เนี่ยเอาเบอร์โทรให้เพิ่นเนี่ย นั่นเดี๋ยวเรามาเสือไล่ๆเดี๋ยวเสือไล่
เอาเบอร์โทรได้ละ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
หกสามหกเก้า
หกสามหกเก้าจากไสลูก
นนนารายณ์สุรินทร์ครับ
เอาเอามันหมาเนื้อหลาเด้อสาธุเด้อ
ซ่องไหนครับ
ฮะ
ซ่องไหน
ช่องครูมวลชนสเตชันครับ
ครูมวลชน
ครับ
ครับผม
เอาไปตรงละพอยางต่อกัน
ครับ
เบิ่งครับ ว่าแล้วลูกนี่อยากเท่าไหร่นี่ แม่ลูกแม่ลูกขึ้นเดียว สามหมื่นติดทั้งแม่ทั้งลูก สามหมื่นเจ็ดนะพี่น้องเบิ่งครับ แม่ได้ลูกประมาณจะโต ครับ สามหมื่นเจ็ด นี่ลูกมันครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวเราพอลุงผมถ่ายตัวนี้ก่อน ถ่ายชุดแม่ลูกนี่ก่อน สามหมื่นเจ็ดสามารถต่อลงได้ลูกเนาะ เอาฝากเบอร์โทรได้ลูก
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่หก
ห้าสี่หก
เจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเอามันมานะลูกเด้อพอยางต่อกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกก็หา ซื้อว่าผู้ใดพาผู้ใดไปซื้อว่า เป็นไหลลงไป นี่มันง่ายจริงอย่างง่ายเป็น
สวัสดีครับคุณลุงคุณเอา เอามาสามตัวนี่บ่ครับ
มาสามตัว
เทิกเบิดบ่นี่ มีตัวแม่
สองตัวตัวแม่ตัวนึง
เออเอาเปิดตัวแม่ก่อนแม่สาวบ่นี่
แม่สาวครับ
เปิดเท่าไดครับ
อยากได้สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยต่อรองไหนคือเก่าเนาะ
ครับ
ครับผมสองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับเบิ่งตัวตัวตัวแม่นี่ ตัวผู้นี่เด้พ่อ ตัวผู้นี่เด้
นี่อยากได้สี่หมื่นกว่าครับสี่สิบเก้า
สี่สิบคู่คู่นี่อยากได้สี่สิบเก้าเอาเบิ่งสี่สิบเก้า คู่นี่สี่สิบเก้าครับ สามารถต่อรองได้คือกันพี่น้อง สี่ สี่หมื่นเก้าสองตัว เอาฝากเบอร์โทรนั่นเอา
ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปด
สองแปด
สองแปด
ห้าสี่
ห้าสี่
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าจากไสครับผม
จากปทุมราชครับ
จากมันหมาได้เอาเด้อ
ครับ
สาธุ
ครับ
เบิ่งบรรยากาศครับ กล้วยกระไรมัน
นี่ก็แออัดเนาะเบิ่งก็บ่สนับ มองว่างนี่แม่ตัวงามอยู่อยู่เลือกพวก
สวัสดีครับอันนุ่ง แม่ลูกคือเดียวหมด
เดียวหมด
เดียวหมดเอาแม่เปิดแม่ใหญ่ครับนี่อยากได้หลายปานใดครับ
เด็กสามสอง
อยากได้สามสอง สามสอง
ให้ร้านค้าให้ร้านไปต่อยกันอยู่นั่นสิไปเบิ่งอีกตัวหนึงตัวนั้นแม่ตัวเถิกตัวแม่น่ะ
สามสอง สามสองครับแม่นี่
น้อยอีกค่ะเลี้ยง
ตัวนี้เดี๋ยวครับ
ตัวละสองหมื่น
ตัวละสองหมื่นครับนี่พี่น้องเบิ้ง ตัวละสองหมื่น
หนึ่งศูนย์สามเจ็ดกาฬสินธุ์ อย่างนี้ประกาศแล้วก็ไปเคลื่อนรถให้นะครับ เจ้าของรถใบไม้ชอชิงหนึ่งศูนย์สามเจ็ดกาฬสินธุ์
นี่ตัวละสองหมื่น
อย่างนี้ประกาศแล้วก็ขอความ
ตัวนี้ตัวนี้สามหมื่นสองมาก่อน ครับ ต่อรองหน่อยเนาะเอา
ครับได้
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ของรถติดจอดอยู่หน้าทางกองแม่การนะครับ
จำไม่ได้
ครับจากไสครับ
ไหนลงโม่ลงโม่
จากจตุเอามันมาเด้อเอาลูกเด้อครับ ครับเมืองเอามาสนามนกแกนี่ก็ได้ครับ
ได้
โอ้กล้วยหลาย
อย่างนี้ประกาศแล้วก็เคลื่อนรถออกให้นะครับข้างไหนลงโม่ลงโม่อยู่แล้ว
สามเจ็ด สามเจ็ดสามเจ็ด
เจ้าของรถปิกอัพที่จอดอยู่หน้าทางกองแม่การเห็นไหมครับขั้นแรก
ขนาดไปในไว้ในเจ้าไปย่านขั้วเหยียบ
สวัสดีครับเอา ตัวนี้อยากเท่าไหร่ครับนี่
สี่สิบแปดห้าร้อยครับ
สี่สิบแปดห้าร้อย เบิ่งเอา
มันไหนสิบเอ็ดร้อยกล้วยตัวนั้น
สี่สิบแปด
จะไม่ค่อยไต่สามเลย เอาที่ทีนี้หกพันห้า
ได้บ้านจะตัวเอาเหมือน
ยี่สิบ สี่ครับ
โอ้ป้าดทีหนึ่ง เอาพี่น้องสนใจตัวนี้ตัวไหนก่อน
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดสี่สิบแปดห้าร้อย ตัวนั้นแมนบ่
ขายสามพัน
อ๋อเอาเอาสี่สิบแปดห้าร้อยนะครับพี่น้องสนใจเอาฝากเบอร์โทรหน่อยเอา
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
สองหนึ่งสามเก้า
สองหนึ่งสามเก้าจากไสครับ
ศรีสะเกษ
จากศรีสะเกษเอามันหมาดาวเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
ครับเอาสำหรับโชเฟอร์ครับอยู่ทางด้านหน้ากองด้วยการเด้อ ครับทาเรียบร้อยแล้วเคลื่อนออกมาครับ เอาสำหรับเสาหนานะครับเนาะเอาทางตลาดที่จัตุจีไหมครับ อาจจะไม่
สวัสดีครับพ่อลุง ในบ้านยังโตหมดนี่
แม่ลูก
แม่ลูกอยากเท่าไหร่ครับพ่อลุง
อยากสี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าเอาพี่น้องเบิ่งกัน สี่หมื่นเก้ามัน แสงสะท้อนน้ำครับ สี่หมื่นเจ็ดครับสี่หมื่นเจ็ดให้เบิ่งแม่ครับ
ครับสำหรับเจ้าของรถ แปดห้าเจ็ดศูนย์ร้อยเอ็ดเห็นไหมครับ
ลูกแม่
เจ้าของรถแปดห้าเจ็ดศูนย์ร้อยเอ็ด
โอ้เอาไปตะไปเลี้ยงอยู่ดอกพ่อลุงเนาะนี่ เอาฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง
ใช่ก่อน
เบอร์โทร
โอ้ยบ่ได้ถือมานำ
พ่อมาจากไสพ่อลุงมาจากไส
มาจากโพนทอง
มาจากโพนทอง มันหมานนะพ่อลุงเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสนใจมาแต่หลังแก่เนี่ย สี่หมื่นเจ็ดต่อรองเลยครับ ครับ ไปผมยางต่อนะผมลุงเด้อครับผม สวัสดีครับเอา อันนี้เมียทั้งสองป่ะนี่
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าที่คู่เนี่ย เอาไปพี่น้องเบิ่ง คู่นี่แปดหมื่นห้าบ่ก่อนเอา พี่น้องเบิ่งกันครับ แปดหมื่นห้างัวกล้วยแม่ทั้งสองตัวเพิ่นยาได้แปดหมื่นห้า ลูกตัวเมียที่แรก เบิ่งแม่ที่สองไป
มีสองตัวใหญ่
ตัวใหญ่กว่ากันแต่ว่าเพิ่นขายหลวง แปดหมื่นกว่า พี่น้องสนใจก็มาเบิ่งเอาครับตลาดน้องแกเฮา เบิ่งข้าง ไข่เบิ่งว่า มาทางนี้ก็สะท้อนแสงกันหน่อยพี่น้องเด้อไปเบิ่งเอาฝากเบอร์โทรเอา
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แปดเก้า
แปดเก้า
สามศูนย์สอง
สามศูนย์สอง จากไสครับ
ไม่โสครับ
มันมาได้ครับเอาเด้อสาธุ เอาสวัสดีกันเอา อันนี้ แม่ขึ้นเถอะ
แม่ครับ
ท้องไปนี่
ยังครับ
ว่าท่านได้เสื่องมันบ่ ได้ลูกจะเทียบไปขึ้นแม่ ได้ลูกตัวหนึ่งครับพี่น้องเบิ่งนะครับเท่าได้ก่อน
ห้าหมื่นสองครับ
ห้าหมื่นสองต่อรองเลยนะเอา
ครับ
ครับเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งกันครับ
ครับก็ประจำปันกสีกับใจอยู่นะครับเนาะอันนี้เชื้อโรคมันแห้งหลายครับ เอาฉะนั้นแล้วก็แต่มันสะอาดทั้งหน้ากากครับ แล้วก็สวม
ห้าหมื่นสองครับ
ป้องกันได้ครับเอานี่ฝากบอกพี่น้อง
พี่น้องสนใจ
ทุกคนครับ
โทรมาได้ครับเบอร์โทรเอา
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
หกห้าสี่เจ็ด
หกห้าสี่เจ็ดจากไสครับ
ยโสครับ
อยากจะโสมันหมาดาวเด้อสาธุ โอ้มีกล้วยเผือกตัวหนึ่งกล้วยไผ่นอครับกล้วยเผือกดิ เจ้าของไปท่านไหนบุญนี่ครับ
เอา
พี่น้อง
เจ้าของรถทะเบียนหนึ่งสามห้าห้าร้อยเอ็ด
นี่ในสนามตัวหนึ่งครับ
เจ้าของรถทะเบียนหนึ่งสามห้าห้าร้อยเอ็ด
บรรยากาศของสนามครับ
เอาจะได้ยินประกาศแล้วก็
น้องเบิ้ง
ครับเคลื่อนลงไปหาหมู่จอดครับ
สวัสดีครับพ่อลุง ได้มาสองตัวเลยบ่ครับ
แม่น
เอาเปิดตัวนี้ก่อนตัวนี้อยากได้เท่าไรพ่อลุง
สามสิบแปด
สามสิบแปดเอาลองเบิ่งนะครับเด้อสามสิบแปด กล้วยแม่ ได้ลูกยักเพียไปนี่
ควายเถิกเลย
โอ้ยควายเถิกบ่นี่โอ้ผมนึกว่าเบิ่งมาดคือกล้วยแม่จ้ะ สามสิบแปดครับ สามสิบแปด ตัวตัวนี้เนี่ยพ่อลุง
ดีกว่าหมดแล้ว
ที่เท่าไหร่นี่
เจ็ดสี่แปด
สี่เจ็ดสี่แปดต่อรองในทุกตัวนะพ่อลุงเนาะ
เออต่อรอง
ครับครับผมพี่น้องเบิ่ง ไทยพี่น้องเบิ่งครับ เอาฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง
อืมบ่มีเลย
เออมาจากพ่อลุงมาจากไส
มุกดาหาร
เอ้ยมามามาหลายคนบ่
หลายอยู่
โอ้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 เอามันหมานะพ่อลุงเด้อให้ได้เงินเมียบ้านกล้วยยาวขึ้นไปถึงเนาะเอาเอา ลูกหลานยางต่อกันเด้อพ่อลุงเด้อนี่พี่น้องมันมามาไกลครับมาจากมุกดาหาร เอาเบิ่งบรรยากาศของ
พี่น้องฟังไหมครับ
สนามโซนกล้วย
สำหรับพ่อค้าที่ขายวัว ขายควาย ให้ในห้างเพชรบุรี ทะเบียนรถเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์หกเพชรบุรี ขาย น้ำวัว น้ำควาย
ขายแม่หนู
อยู่หน้าท่า อยู่ท่าด้านหน้าปากแค่เขา รับเงินเลยครับ เอาสำหรับพ่อค้าที่ขายวัวให้ ไอ้ในห้างเกียรติจอมพ่อนะครับ เอาได้ยินประกาศแล้วกะ
ตัวสามหา
บรรยากาศของสนาม ตลาดนัดชมพู่บุตร หรือตลาดแก่เพื่อเมืองจังหวัดเลยท่อง นี่คือสร้างโซนของกล้วย
ครับ เอาสำหรับพ่อค้าที่ขายกล้วยให้
ราคากล้วย
ไอ้จอพ่อครับหรือว่า
แก่เฮา
เอาได้ยินประกาศแล้วเอาสัญญาซื้อขายครับ เอามารับ